สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับผมผมฟิลกิติกรครับศิลปินนักแสดงครับ สำหรับรางวัลดารานำชายแห่งปีมีผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ครับ
ประเภทรางวัลยอดนิยม ขวัญใจมหาชน ดารานำชายแห่งปี มีผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ อาเล็กธีรเดช เมธาวรายุทธ ละคร แค้นรักสลับชะตา ช่องสาม เวีย ศุกลวัฒน์ คณารศซีรีส์ Bangkok Breaking Netflix เข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล ละคร เผาขน ช่องเจ็ด ก๊อตจิรายุ ตันตระกูล ละคร กระเช้าสีดา ช่องวัน สามสิบเอ็ด ณเดชน์ คุกิมิยะ ละคร มนรัก หนองผักกะแยง ช่องสาม
และสำหรับรางวัลดารานำชายแห่งปี ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับคุณหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลด้วยครับผม
คุณเข้มของเรานั่นเองนะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับพี่เข้ม
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ
โอ้ สุดยอดบทบาท
ใช่ค่ะ
หน้าตาหล่อ
หล่อเหลามากๆโอ้ยน่ารักไปหมด
นิสัยดี friendly นะครับ
คุณคุณอินเกินไปหรือเปล่าคะ
จริงๆจากส่วน
คุณสายสายสายตาคุณอินมาก
ส่วนใหญ่จะรีวิวมาจากจิตใจของเราที่ได้สัมผัสนะฮะ
อ๋อใช่ค่ะ
คุณเข้มเขาเป็นคนที่น่ารักนะครับแล้วก็ วันนี้ก็สมแล้วที่ได้รับรางวัลดารานำชายแห่งปีนะครับยินดีด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งก้าวความสำเร็จขอเสียงปรบมือด้วยครับ และเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเราจะได้ยินเสียงจากหนุ่มหล่อนะครับดารานำชายแห่งปี ได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะครับบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ นะครับ
เอาล่ะค่ะขอเรียนเชิญกล่าวความในใจสักนิดนึงนะคะให้บรรดาแฟนคลับและคนที่อยู่ที่นี่รวมไปถึงคนดูทั่วประเทศได้รับรู้ความในใจของคุณค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณ Maya Entertain Award นะครับสำหรับรางวัลนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านที่เอ็นดูแล้วก็เมตตาเข้มมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆผลงานนะครับที่ ให้โอกาสผมได้เล่นนะครับแล้วก็ ผมสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองนะครับผมไปเรื่อยๆเพื่อที่จะได้มารับรางวัลในทุกๆครั้งนะครับขอบคุณครับ
แสดงความยินดีด้วยนะครับคุณเข้มหัสวีนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณครับคุณสิริการอุ้ยธนสิริคุณฟิลกิติกรคุณมิกธีรพัฒน์โปร่งอรุณคุณแอปเปิลกิรษาหอมเสียงครับ